วันนี้จะมีโชว์ตีลังกายิมนาสติก 3,869 ตลบให้ดู
โอ้ยโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
รับรอง
อันนี้หกเขมรตีลังกา
อย่าบิ้วบอกเลยว่าอย่าบิ้วเป็นคนพูดจริงทำจริงไม่งั้นตีลังกากลับไปไอซ์เลยตอนนี้
จริงเหรอฮะ อ๋อ เอางั้นเอาเลยฮะ
<laughs> นะครับวันนี้เราจะมีโชว์นะครับยิมนาสติกจากน้องๆนะครับ
ครับผม
โรงเรียนฮีทฟิลด์นั่นเองนั่นฮะ
อ่าฮะ อยากจะรู้จังว่าน้องเนี่ยตีเก่งกันขนาดไหน
คุณ
ตี
ยิมนาสติก
อ๋อ
นะ
แค่ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยแหมอ๋อโอเคครับ
โอเคพูดได้จบนะฮะ ผมว่าเราไปลงเลยดีกว่านะ
ไปสิครับ
ไปกันเลยครับ
ไปเลย
น้องๆคนไหนนะครับที่พลาดข่าวสารช่อง YOU Channel นะฮะ
ใช่ครับผมสามารถติดตามได้ที่นี่เลย
กดเลยครับ subscribe นะฮะ
กดเลยนะ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง